เสี่ยตาปัญญาเคลื่อนไหวถึงพลตำรวจโทเรวัช มือปราบขุนดง ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์รัว กลายเป็นที่พูดถึงสำหรับตอนนี้ค่ะสำหรับพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ฉายามือปราบขุนดง มือปราบคดีดังๆ รวมทั้งคดีศยามล หลังออกมาให้ความเห็นถึงคดีตำรวจน้ำดีถูกสังหารที่บ้านกำนันนก จังหวัดนครปฐม โดนใจคนในสังคมค่ะล่าสุดค่ะคนในวงการบันเทิงอย่างเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุล ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกันกับพลตำรวจโทเรวัชที่เวิร์กพอยท์พร้อมกับแคปชั่นด้วยว่า ความรู้และเรื่องราวมากมายจากพี่เรวัช กลิ่นเกษร ซึ่งงานนี้เหล่าคนบันเทิงก็แห่เข้ามากดไลค์กันเพียบ อาทิเช่น อโนตเชิญยิ้ม ออนอนงปัญญาวงศ์ ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆถูกใจกับโพสต์นี้ไปด้วย อาทิเช่นคุณปัญญาโดนคุณอาเรวัชตกอีกคนแล้วใช่ไหมครับ บางคอมเมนต์บอกว่าเชิญท่านเรวัชมาออกรายการอีกนะคะ ชอบท่านมากค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าปลื้มในแนวทางท่านมาก ตรงไปตรงมาค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าชอบฟังท่านพูดค่ะ ถึงใจดี สุดยอดมือปราบ สุดยอดพิธีกร บางคอมเมนต์ก็ถามว่า ส่วนบางคอมเมนต์ก็ได้เข้ามาสอบถามว่ามาออกรายการอะไรคะ เป็นต้นค่ะ